หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวก้าวเต็มหมู่บ้าน ครูยงนายับมีพอชื่อไก่พอเป็นนักพานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหาร เขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเหล่านั้นเป็นมนุษย์มาป่าเขารักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอนคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้านชิปโปหนึ่งสอง
นี่เป็นฆ่าแกได้ ฉันจะไม่ไหวแล้วกูจะมาโดนจริงเลย
Jump him
กระโดดเข้าดูนี้เขาดิเอออีก็ได้เอ้ย
now.
เอาเฮ้ยเอาเลยโอ้อุ้ยตายแล้วอะไรวะ เจ๊
Go get.
แล้วเขาก็จะว่าสิ่งที่ลกนี้ลงไป
Is
ตาย ไอ้หน้ายับ แกตาย นี่นี่คือรอก่อนหยุด
What?
อะไร
I need you both
ฉันต้องการให้คุณสองคนฟังฉัน
Cassette Man, beat his ass.
ให้เสร็จมันเรียกเขาซะ ได้เลยค่ะลูกพี่ ไก่ ฮึมโย่โฮ่โฮ่เฮ้ยโย่โฮ่โอ้ยดีมันไฟ โย่
Why are his punches so powerful?
ทำไมมันเขาถึงต้องมาทางนี้ เดี๋ยวมันนะเขาเราเองเหรอ แก
T V Man,
ที่มันนั่งเขาเพิ่งค้าไปหนึ่งแบบภายในอันตรายสุดในกาแล็กซี่ด้วย
Huh?
ฮะ
They're called
พวกมันถูกเรียกว่าส กินที่มัน
I used to be one of them, but I've come to this
ลิส ฉันเคยเป็น หนึ่งในนี้นั่นนั่นมาเขาก่อนลึกที่ส้มแล้วเขาพวกเขาโค่นล้มพวกเขา
And I need your
ฉันต้องการช่วยเหลือจากคุณ
Huh? Why do you want to destroy them?
ทำไมคุณถึงต้องทำมาเขาพวกเขา
They exiled me having rebellious ambitions.
ท่านนาได้ฉันเมื่อมีความ เยอะอะไรแบบนี้
These monsters will terrorize any planet just to accumulate organisms for their society.
ไหม ถัดไปหลายเท่านั้น อะไรก็จากอย่างนั้น สะสมไปเสียของมุมัน
Fascinating.
น่าหลงไหลฉันคิด
I assume you want to form an alliance between us because Because we were all fighting a pointless battle
ว่าคุณต้องการ สร้างพันธมิตรระหว่าง เราพวก เพราะว่า ทุกคนทุก คนอยากสู้บ้างให้ไม่ไม้พายในไหม
Nah, Cassette
ไม่หรอกแค่เส้นมันไม่มีทางเชื่อ
this bastard.
ไอเรื่องนั้นจริงๆ
I had zero bad intentions to begin
ทำเจตนาไม่ดีศูนย์ตั้งแต่เริ่มต้น
with. Really? Then
โอ้จริงเหรอถ้าอย่างเงี้ยคุณก็ไม่
Back away.
ปีศาจอ่อนความอ่อนแอ
What?
อะไร ไม่ได้
What's the matter,
เกิดอะไรขึ้นจกวดอส
Go ahead, whine and cry like the big baby you
เอาเลย เข้าแขนและร้องไห้เหมือนเป็นนอนเด็ก น้อย
You were too bulky to begin with.
อย่างคนใหญ่เอ้ยนั่นแรก
It's pitiful that your immaturity has slowed you down even more.
น่าเสียดายมัน มันทำให้ คนช้าไว้อีก
Perhaps Gabalius has made a mistake.
บางทีสกิปเลสอาจ ทำผิดพลาดเขาควรเนื้ออัน
He should have assigned an actual guardian instead of an incompetent
มอบฉันที่แท้จริงนี่หว่าเช่นคุณ
Fly
เงียบซะหุบปาก
Fly far away.
นี่ไหมเหรียญอยู่ที่นี่ไอ้ที่นั้นซะ โอเคเลย
Damn, that was
สาบแช่งนั่นคือใจร้าย
mean. Always destroy your enemies mentally before destroying them physically.
ทำลายศัตรูของผู้ จิตใจแบบทำลายคนต้องหาร่างกาย
So, what are you
แล้วคุณทำยังไงกับห้องน้ำที่เหลือจากเดสบี้ที่แพ้แล้ว
Have been defeated? Restore humanity.
นักฟื้นฟูชาตินักวิทยาศาสตร์ของฉัน
My scientists are trying their best to find a cure to this disease.
พยายามอย่าง เต็ม ที่เพื่อค้นหา รักษาโรคนี้ยิ่งเหรอ
Really? Indeed, this endeavor's the reason I've been exiled,
แท้จริง ฉันสามารถ นำถึงที่หัวเฉด
protect this world and its organisms from this despicable empire, including you.
เพื่อปกป้อง อาณาเขตที่น่ารังเกียจนี้ ให้คุณด้วย
Whoa, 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 hey, we didn't know that till now.
เอาบอกบอกให้ ไม่ไม่ต้องรู้
Why didn't you tell us earlier?
ฉันบอกฉันอะไรอ่ะ
Titan Cameraman, he absolutely despised me.
ทางกล่องดู อันถูกฉัน
Hey, big things are coming our way.
เฮ้ย เรื่องใหญ่กำลังจะเข้ามาหาเรา
Remember, the fate of the human race is in our hands.
หมาย ไว้ว่า ของมนุษย์อยู่ในมือของพวกเรา
Hey, Cassette Man.
แคสแมนหื
Say the thing.
พูดสิ่งนี้
We must find a solution to this.
เราต้องหาทางแก้ปัญหานี้